ตอนนี้เราอยู่กันใน Dragon Ball XV นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงการเก็บเลเวลกันนะครับผมจะตัวเลเวลน้อยสุดของผมไปแล้วกันนี่คือตัวนี้นะ ไป ทีนี้เนี่ยเรื่องของการเก็บเวลนะครับจะมีการเก็บเวลอยู่2แบบนะครับสำหรับผมนะมีอยู่2แบบนะครับ ก็คือการเก็บเวลแบบคนที่ยังเล่นไม่จบนะครับกับคนที่เล่นจบไปแล้วนะครับจะวิธีการเก็บเวลไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการเก็บเวลของคนที่ยังเล่นไม่จบก่อนแล้วกันทุกคนจะได้สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ แต่ว่าถึงจะยังเล่นไม่จบก็ต้องเล่นไปไกลพอสมควรนะ เพื่อให้quest มันโผล่ขึ้นมานะครับ ด่านแรกเลยนะที่เราจะไปจะเป็น ด่านเดียวกันกับที่ผมพูดถึงใน วิธีการหาดราก้อนบอลนะครับก็คือ3ดาวนะครับ PQ15 นะครับ สู้กับฟรีเซอร์ คือผมเข้าใจว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะก็คือ ในระดับเดียวกันนะก็คือถ้าเป็นใน3ดาวทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าเล่นด่านไหนได้เกรด A ก็จะได้ EXP เท่าๆกันนะครับเพราะงั้นเนี่ย เราเล่นในด่านที่จบเร็วที่สุดก็จะดีกว่านะ ครับ
I'm ready. Moving out.
ก็จะโฟกัสไปที่ด่านที่มีศัตรูตัวเดียวนะครับ จะได้จบไวๆแล้วก็ รีบกลับมาเล่นใหม่ก็เอา EXP เพิ่มนะ
A Namekian, so you came to avenge your friends. Be happy. Actually, on the other hand, be fearful of my most glorious form. <laughs> Why do you have so much power? Let me praise you before you die. The power you showed was quite amazing. You would have been the greatest in the universe if only I wasn't around. How dare you! I will never
ฟรีเซอร์ไม่ขึ้นมาทางผมนะ
You're the one who will die!
What a powerful attack! It's more than I expected!
อ่ะโอเคมีเจอผู้เล่นอื่นด้วยนะครับ ถ้าเป็นในคลิปดราก้อนบอลผมจะบอกว่าให้ใช้จบคือท่าซูเปอร์แต่ตัวนี้ไม่มีท่าซูเปอร์ให้จบนะฮะ มีแต่ buff นะ
Kramer off the Dairy Squad!
ไม่ตายไหม โอเคจบนะฮะ
Amazing!
จะอยู่ความเร็วประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วไม่เจอกับผู้เล่นอื่นนะครับไม่เจอ time traveler คนอื่น จะอยู่ประมาณไม่ถึงนาทีนะครับก็จะได้ XP ประมาณ 2,000 กว่านะครับ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับสำหรับ เลเวลที่ยังไม่เยอะมากนะครับ ก็แนะนำว่าพอเวลสักเท่าไหร่15น่าจะ15ก็สู้ได้นะครับ ก็มาด่านนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พอถึงสักเกือบ40ก็จะย้ายไปอีกด่านหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาเล่นแล้วรู้สึกว่ามันยากไปไม่ไหวนะครับก็สามารถใช้ตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองได้นะครับพวกที่เป็นไซย่าครับ มันจะสามารถแปลงร่างแล้วก็ปล่อย ultimate รัวๆได้นะพวกนั้นจะค่อนข้างไวนะ แต่อันนี้ผมจะเล่นให้ดูแบบยากๆไว้ก่อนนะครับ เราก็มาที่ด่านนี้นะครับ จะสู้กับเบลัสแค่ตัวเดียว ทีนี้ผมจะเอาเป็นตัวหางตอนโตแล้วกันนะครับสามารถแปลงร่างได้
Okay, let's get going.
เพราะว่าตัวละครที่ผมเล่น
I'm ready.
เนี่ยที่ผมสร้างเอาไว้ครับมันไม่ใช่ตัวโจมตีนะ
Yes, I'm ready.
แบบนี้น่าจะไวกว่า โอ้กดผิด
I'll show you a world you don't know. A dimension of a god.
You call Boo stupid? Boo's are you the candy and eat you!
skill ไม่คุ้นเคยแฮะใส่เอามาผิดตัวช่างมันเถอะ
Guard down! Now I'm really mad!
ไม่มีชาร์จซะอย่างนั้น
Oh, that's the spirit. Sure. Been a while since I've had fun.
โอเค
Super Saiyan has broken through to the next level. What a powerful attack! It's more than I expected! Oh, God of destruction. Not a bad fighter.
Looks like we're done for today.
อ๋อมีต่ออีกนะ โอ้รอบนี้ผมเล่นให้ดูมีให้ต่อ2รอบเลยแปลว่า
Now, now,
quest จะเป็นแบบ ulti ทั้ง คู่นะครับ
Lord Beerus, stop fooling around. Let me take care of this, okay?
I was close call. This is getting dangerous.
This isn't even a decent warrior. This isn't even a decent warrior.
โอเคหลอดเต็มแล้ว
That attack was quite good. I'm impressed. It is a surprise that someone like you exists.
อ้าวไปไหนวะ ไม่โดนแน่เลย อ่ะยังได้อยู่นะ
I let my guard down a bit too often. Jeez, I took so much damage.
น่าจะจบได้นะครับ
Broken through to the next level.
โอเค
I'm sorry, was I left out?
จบนะครับ เป็นการจบแบบ ulti นะ ปกติแล้วถ้าไม่ใช่ด่านแบบ ulti ก็จะใช้เวลาประมาณนาทีนิดๆเท่านั้นเองนะครับ
Nice!
แต่อันนี้สำหรับ 4 นาทีนะก็จะได้
Even better than I thought.
EXP 20,000 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเค อันนี้จะเป็นการเก็บเวลแบบคนที่ยังเล่นไม่จบนะครับ ต่อไปจะดูแบบของคนที่เล่นจบแล้วบ้างนะครับ ซึ่งมันจะง่ายกว่าเยอะเลยนะ จบแล้วในที่นี้หมายถึงว่าเล่นจบในเรื่องแล้วนะครับ ในเรื่องหลักแล้วนะครับ แล้วก็ไปต่อในเรื่องหลังจากในเรื่องหลักแล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของ บาด็อกนะครับ พอจบในเรื่องบาด็อกแล้วเนี่ยมันจะได้ด่านเพิ่มนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด่านหนึ่งที่ เก็บเวลง่ายมากๆนะครับ
Greetings.
คือด่านนี้นะครับ เป็นPQ53 นะครับ ในด่าน PQ53 เนี่ยศัตรูก็มีคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า มันไม่จำเป็นต้องสู้นะครับ แต่ถ้าใครสู้ได้ก็สู้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสู้เราจะมีโอกาสได้ skill นะครับ ได้ equipment ของด่านนั้นๆนะครับ เราก็ได้ EXP รวมกันประมาณ 40,000 นะครับ
What's the problem?
แต่ว่าก็ใช้เวลามากกว่าละ
Please collect all the Dragon Balls around the area.
เพราะเจ็บไม่โดน
Anyone who wants to die, come attack me!
ถึงจะมีศัตรูให้สู้แต่ว่าเงื่อนไขของด่านนี้ก็
You piece of
แค่ให้เราเก็บดราก้อนบอล3ลูกนะครับ
Just you watch. I can prove to you that I can fight.
แล้วก็อย่าง ที่เห็นครับจะมี support ออกมาช่วยนะครับ ก็คือวีเดลนะ ครับ
The Dragon Ball has been sent.
แต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าวีเด
Please get any remaining Dragon
ลแพ้ไปแล้วเนี่ยก็จะมีพังกับโกฮังไม่ใช่โกฮังกับโกเทนตอนเด็กนะครับ ออกมาช่วยต่อ เพราะงั้นก็
Almost all the Dragon Balls are here.
มันเก็บบอลได้ง่ายๆอยู่แล้วนะ ครับ
Please do your best.
มันมีตัวล่อเยอะ นะ
What are you doing? Ugh, now I'm mad. So strong.
Here's something.
แค่นี้ครับ แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะ ถ้าเป็น EXP แบบไม่ได้สู้เลยนะครับ จะได้ประมาณ 18,000 นะครับ ใช้เวลา 48 วินาทีนะครับ
That was great!
ถือว่าไวมากทีเดียว ก็เหมือนกับเป็นระบบช่วยผู้เล่นที่เล่นจบไปแล้ว เวลาอยากจะสร้างตัวใหม่ๆนะครับ ก็จะเก็บเวลได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะสำหรับการเก็บเวลเนาะ เดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ